ไป ไป ลงไป ตอนนี้ก็เราจะไป เพราะมึงคนเดียว ทำกูหลอก อันนี้ระวังอันตรายค่ะทุกคนไฟฟ้าแรงสูง อันนั้นเออะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ฉันนึกว่าแมลงวัน จริงๆเป็นเชือก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็ด้วยเลย อันนี้คือปกติ <coughs> อารมณ์โคตรแปลกค่ะทุกคนแปลกมาก ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ <coughs> ไป คือแบตเตอรี่ฉันเนี่ยเหลือ 64% ค่ะทุกคน สำหรับแบตเตอรี่ฉัน